ไปดูการประชุมนาโต้ครั้งสำคัญกันนะคะ เพราะว่าครั้งนี้ค่ะไม่ได้อยู่ที่ทางด้านของพิกกี้แล้วนะคะ เพราะว่านาโต้เวลานี้ค่ะ ตัวใครตัวมันก่อนนะคะ เตรียมรับมือ เพราะว่าทรัมป์กำลังจะมานะคะ ไบเดนน่าจะนับถอยหลังน่าจะอยู่อีกสักประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ มองกันว่าอย่างนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนาโต้เองเนี่ยต้องเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ที่จะทำอย่างไรต่อไป เพราะว่าเมื่อทรัมป์มาเนี่ยทรัมป์เองก็จะถอนสหรัฐออกจากนาโต้นะคะ ก็จะไม่ลงขันนาโต้อีกแล้ว แล้วสหรัฐเนี่ยก็เป็นผู้ที่ลงขันรายใหญ่ที่สุดในนาโต้นะคะ ทรัมป์เองก็บอกว่า เราลงขันให้ยุโรปใช้ คนจ่ายกับคนใช้เนี่ยคนละคนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทรัมป์ก็มองว่าเขาควรที่จะดึงงบตรงนี้นะคะกลับมาให้ชาวสหรัฐจะดีกว่านะคะสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการประชุมครั้งนี้ของนาโต้ทำไมถึงจะมีความสำคัญนะคะ เพราะว่ามันเดินมาถึงสามแยกที่สำคัญมากๆแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆนั่นก็คือเห็นร่างแถลงการณ์ของนาโต้แล้วนะคะ นั่นก็คือบอกว่า พันธมิตรที่มิอาจหวนคืนนะคะ นั่นก็คือหมายถึงยูเครนนั่นเองนะคะ อันนี้หมายถึงนาโต้จริงๆนะคะ หมายถึงแถลงการณ์ของนาโต้จริงๆนะคะ ที่ออกมาแล้วค่ะ สื่อทางด้านของ RT แล้วก็ Sputnik รายงานออกมานะคะ เพราะว่าก่อน ผลสุดท้ายที่จะต้องมีการแถลงหลังการประชุมเนี่ย มันก็จะต้องมีร่างถ้อยแถลงออกมานะคะ สรุปก็คือยูเครนเนี่ยกลายเป็นพันธมิตรที่ไม่อาจหวนคืนนะคะ เดินหน้าต่อค่ะ เวลานี้นาโต้ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าลำพังนาโต้เองเนี่ยก็ ต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ ในเวลานี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลต่างๆนานานะคะสำหรับพี่กี้ค่ะ ไม่ว่าให้รออีก10ปี ชนะก่อน ไม่โปร่งแสง บลาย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 ก็ว่ากันไปนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย 1 เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับทรัมป์มา 2 ดูทรงแล้วว่าไหวหรือไม่ไหวนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ข้อที่3นะคะ เผือกร้อนมันก็ไม่มีใครที่อยากจะเอาไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ก็ในเวลานี้นะคะ พยายามที่จะเดินหน้าหาข้อยุติแล้วค่ะสำหรับ เหตุการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากตุรกี จากสภาพ EU นำโดยทางด้านของฮังการี หรือแม้กระทั่งสีจิ้นผิงเอง โมดีในวันนี้การประชุมนาโต้นะคะ ก็เรียกได้ว่างานนี้ก็คงต้องขอบคุณทางด้านของผู้นำฮังการีเออร์บันนะคะ เดินสายไปเคียฟ ไปเจอพี่กี้ ไปเจอปูติน ไปเจอสีจิ้นผิง ก่อนที่จะต้องกลับไปที่การประชุมนาโต้นะคะ งานนี้เพื่อนมองตาเขียวแน่ๆค่ะ เจอเพื่อนค้อนแน่ๆนะคะ แต่เขาก็รับในสิ่งนี้นะคะ ยอมรับในสิ่งนี้เพื่ออยากที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยจบลงได้แบบ สวยๆแล้วนะคะ ก็ ในเวลานี้ค่ะ ผู้นำฮังการีเอง รัสเซียก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้นำฮังการีมากๆเลยที่เหนื่อยมากนะคะ งานนี้ค่ะ เดินสายนะคะ แล้วเขาเองก็เรียกได้ว่าออกมาแก้ต่างให้เพื่อนนิดนึงนะคะว่า ทางด้านของยุโรปจริงๆแล้วเนี่ยก็แค่ทำตามแผนงานของสหรัฐเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าฮังการีเองก็คงจะโดนเพื่อนเหล่อย่างมากนะคะสำหรับในเวลานี้ค่ะก็เป็นที่มาที่ไปของมาครงเนี่ยแหละค่ะที่เขาจะต้องมีการทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะรักษาความเป็นยุโรปเอาไว้รักษาความเป็นนาโต้เอาไว้ถึงกับต้องไปตุกติกกับทางด้านของ พรรคการเมืองต่างพรรคด้วยกันเอง ถึงขนาดที่ว่าไปตุกติกกับนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่ทำคลอดมาเองกับมือนะคะสำหรับมาครงเนี่ยทำคลอดนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสมากับมือแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องยอมปล่อยนายกรัฐมนตรีเด็กในมือไปนะคะเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ไม่ให้เลอเพนมาเพราะถ้าเลอเพนมาเนี่ยเขาก็จะไม่หนุนเคียฟนะคะเพราะฉะนั้นรูปแบบความเป็นไปในยุโรปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปมาครงเองก็ทำทุกทางนะคะแล้วก็ทำสำเร็จด้วยค่ะท้ายที่สุดก็สกัดเลอเพนได้นะคะเดินหน้าได้หนุนยูเครนต่อได้หนุนนาโต้ต่อได้หนุนยุโรปต่อนะคะก็ถือซะว่านายกของฝรั่งเศสนะคะ เสียสละแล้วกันนะคะเสียสละส่วนตัวนะคะตำแหน่งส่วนตัวเพื่อที่จะรักษาความเป็นชาติ เพื่อที่จะรักษาความเป็นยุโรปเอาไว้นะคะ
แล้วก็เชื่อนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไบเดนเองก็ควรจะดูแบบอย่างของฝรั่งเศสนะคะควรที่จะเสียสละส่วนตัวนะคะเพื่อประเทศชาติเพื่อส่วนรวมเพื่อความเป็นตะวันตกเพื่อความเป็นยุโรปต่อไปนะคะ